ห้องน้ำคือหนึ่งในสิ่งอำนวยความสะดวกที่ขาดไม่ได้ในชีวิตประจำวัน ก่อนหน้านี้ ห้องน้ำของโรงเรียนบ้านพระนอน มีสภาพชำรุดทรุดโทรม ลักษณะของห้องน้ำเป็นแบบส้วมซึม เริ่มสร้างเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และนักเรียนใช้มาจนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลาการใช้งาน สิบแปด ปี เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทางสโมสรโรตารี่นครพิงค์เชียงใหม่ ได้มาสำรวจห้องน้ำโรงเรียนบ้านพระนอนที่ชำรุด และให้การสนับสนุนช่วยเหลือ โดยช่วยปรับปรุงซ่อมแซมหลังคา เปลี่ยนส้วมซึมเป็นแบบชักโครก เพิ่มโถฉี่ให้มีความสะดวกมากขึ้น และทาสีห้องน้ำใหม่ ด้วยงบประมาณกว่าแสนบาท ล่าสุด เมื่อวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านพระนอน ขอขอบคุณสโมสรโรตารี่นครพิงค์เชียงใหม่ นำโดยนายกสโมสร จิตพิมานอุปคำ และมิตรต่างสโมสร ร่วมทำโครงการปรับปรุงห้องน้ำโรงเรียนบ้านพระนอน และจัดกิจกรรมสอนน้องๆ วาดรูปตกแต่งผนังห้องน้ำ นำทีมโดยครูช้าง ที่มาให้ความรู้ด้านศิลปะในกิจกรรมในครั้งนี้ มีท่านผู้ช่วยภาค ตุไรชำนาญ และท่านผู้ช่วยภาค ดรจารุวัฒน์เตชวุฒิ มาให้กำลังใจผู้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ สุดท้ายนี้ โรงเรียนบ้านพระนอน ขอขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดี จากสโมสรโรตารี่นครพิงค์เชียงใหม่ ที่มาสานฝันสร้างห้องน้ำสวย และจัดกิจกรรมวาดภาพระบายสี บนผนังห้องน้ำ ในโครงการปรับปรุงห้องน้ำโรงเรียนบ้านพระนอน